สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะกับช่อง วาย เอ็ม Coffee Plus Go นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ สาพารวยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่สาก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ มาบอกมาฝากนะคะ เกี่ยวกับ สายพันธุ์เมล็ดกาแฟนั่นเองนะคะ ว่าเมล็ดกาแฟที่เราดื่มทานกันทุกวันนะคะ ที่ใช้ปรุงรสกันทุกวันเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไร แล้วก็สายพันธุ์อะไรที่ดีที่สุดและราคาสูงที่สุดนะคะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับสายพันธุ์เมล็ดกาแฟกันค่ะ ค่ะ ก็สายพันธุ์เมล็ดกาแฟนะคะ ทั่วโลกเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่เราดื่มเราทานเนี่ยมีแค่สี่สายพันธุ์เท่านั้นนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็คือ สายพันธุ์เมล็ดกาแฟ อาราบิก้านะคะ สายพันธุ์อาราบิก้า แล้วก็ สายพันธุ์ที่สองก็คือสายพันธุ์ตัวโรบัสต้านั่นเองนะคะ ค่ะ ก็สองสายพันธุ์นี้นะคะ คนส่วนใหญ่จะ นิยม นะคะ ทานมากที่สุด แล้วก็ อีกสองสายพันธุ์นะคะ คือลิเบอริก้านะคะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งคือเอ็กเซลซ่านั่นเอง เมล็ดพันธุ์นะคะของตัวอาราบิก้านะคะ เขาจะให้ตัวคาเฟอีนต่ำนะคะ ถ้าเทียบเท่ากับ เมล็ดกาแฟตัวโรบัสต้านะคะ ซึ่งถ้าปริมาณนะคะ เอาปริมาณเนี่ยมา เท่าๆกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวอาราบิก้านะคะ เมล็ดกาแฟอาราบิก้าเนี่ยเขาจะ ได้คาเฟอีนแค่ ครึ่งหนึ่งของ ตัวโรบัสต้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครทานแล้ว ใจไม่สั่นนะคะ ทานแล้ว รู้สึกดีนะคะ นุ่มลิ้นนะคะ ให้ พึงคำนึงได้เลยว่า ตัวกาแฟตัวนั้นน่ะเป็นตัวสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ ซึ่งเมืองไทยก็มีมี มีผลิตนะคะ มีปลูกนะ มีปลูกเมล็ดกาแฟสายพันธุ์นี้นะคะ ซึ่งเมล็ดกาแฟสายพันธุ์นี้นะคะ เขาจะชอบอยู่ใน อ่า ปลูกได้ดีเนี่ย อยู่ในพื้นที่ที่เย็นนะคะ มีอากาศเย็นนะคะ แล้วก็ มีความสูง นะคะ มีความสูงกว่าน้ำทะเลถึง แปดร้อยถึง สองพัน เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตดีมากๆนะคะ ค่ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้ผลผลิตนะคะ หนึ่งหมื่น ตันเลยทีเดียวนะคะ